กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบผมนาย Shorty Bluejova คนเดิมนะครับ คราวนี้กลับมารีวิวเกม Onmyoji กันนั่นเองนะครับ มีคนบอกว่าอะไรนะ อ่านว่า Onmyoji นะครับ อ่านว่าอะไรก็ช่างมันนะครับ เอาเป็นว่าให้เข้าใจตรงกันว่าเป็นเกมแนว อาร์ พี จี ที่ มีธีมเกมเป็นภูตผีปีศาจนะครับ เปิดให้บริการในเวอร์ชันจีนมาเมื่อประมาณเดือน แปด เดือน เก้า ของปี สองพันสิบหก นะครับ ซึ่งยอดถล่มทลายมาก เปิดวันแรกดาวน์โหลดไป หนึ่ง ล้านนะครับ เดือนเดียวเนี่ย สิบ ล้านดาวน์โหลดนะครับ เรามาพิสูจน์ร่วมกันเลยครับว่าทำไมมันเป็นอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ ตอนนี้นะฮะวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันสิบเจ็ด เวอร์ชันญี่ปุ่นเปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เลยมาทำคลิปนะครับ วิธีการเลือกเซิร์ฟญี่ปุ่นก็ตามนี้เลยนะครับ ก็คือเกมนี้ store ไทยโหลดได้ใช่ป่ะ เออนะไปโหลดมาเสร็จปุ๊บมันจะมีให้เลือกญี่ปุ่นกับจีน เราก็เลือกญี่ปุ่นนะครับ ฝั่งนี้นะครับ แล้วกดปุ่มขวานะฮะ ก็สำหรับเกมนี้เนี่ยเวลาตกลงอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยจะอยู่ปุ่มขวา นะครับ จะอยู่ปุ่มขวาการสมัครไอดง ไอ ดี อะไรไม่ต้องนะครับ เพราะว่า มันจะ sync ผ่านทาง Store ให้โดยอัตโนมัตินะครับ อย่างของผมเนี่ยเป็น Android ก็จะ sync ผ่านทาง Google Play โดยอัตโนมัติ นะครับ เพราะนั้นก็เกิดว่าเราล็อกอินด้วย Google Play อันไหนอยู่ มันก็จะเป็น ไอ ดี นั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรามี ไอ ดี เยอะ มี Google Google Play เยอะนะครับ สามารถเปลี่ยนได้บริเวณนี้นะครับ เนี่ยกดที่ User แล้วกดที่ตัวนี้นะครับ แล้วก็คลิกที่ Google Play นะครับมันก็จะเรียก ไอ ดี ของท่านผู้ชมขึ้นมานั่นแหละ มีกี่ ไอ ดี มันก็จะเรียกขึ้นมา เราก็เลือกครับว่าจะ sync กับ ไอ ดี ไหนนะครับ แล้วเราสามารถสลับปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลานะครับ สลับปรับเปลี่ยนได้ตลอด นะฮะ โอเคนะ ก็ประมาณนี้นะครับ นั่นหมายความว่า จะรีลบลงใหม่อะไรอย่างนี้ ก็ต้องสมัครอีมงอีเมลกันขึ้นมาใหม่ เพื่อมี store ไอ ดี ใหม่นะครับ ก็ค่อนข้างวุ่นวายนะครับ โอเค ไปเริ่มกันเลยนะครับ กดตัวนี้นะครับ เนื้อที่ใช้ราวๆ หนึ่งจุดแปด กิกนะครับสำหรับวันนี้นะฮะ เดี๋ยวผมเลือกอันนี้แล้วกันเป็น ไอ ดี ใหม่ของผมนะครับ ใครที่ดูไลฟ์ไม่ทันดูคลิปนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่า วิดีโอของไลฟ์เนี่ยไม่ค่อย work เท่าไหร่ ก็เลยจัดอัดใหม่เลยดีกว่านะครับ น่าจะดีกว่านะครับ จะได้ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูด้วยนะครับ คือเริ่มตั้งแต่แรกยันสอนครบเลยนะครับ โอเค ตั้งชื่อกันครับ Shorty ผมใช้ไปแล้ว Shorty ใช้ไปแล้ว อันนี้ไปโชตี้กันแล้วกันนะฮะ อ่ะ เดี๋ยว โอเค โชตี้ โอเค สร้างเลยนะครับก็เริ่มเกมมาเราจะใช้ได้แค่คนเดียวนะครับ ส่วนอีกสามคนเนี่ยเราจะได้ตามเนื้อเรื่อง ซึ่งตอนนี้ผมเปิดแค่สองคนเอง ไม่เป็นไร ไปกันเลยนะครับ ก็เลือก ตัวละครหลักของเรานะครับ ก็เป็นหนุ่มรูปงามคน
生命様。
ชื่ออะไรนะ เซเมซามะ เซเมนี่ไม่น่าจะใช่ชื่อนะ น่าจะเป็นยศยศอะไรหรือเปล่าเนี่ย เกือบออกเสียง
はい。生命様を終生のご主人としてしか
โอเค สำหรับการเล่นเกมนี้นะฮะ
し、
เดี๋ยว
でも。
ผมจะ guideline ให้ก็แล้วกัน แต่ว่าผมจะทำเป็น gameplay เดี๋ยวจะเล่นให้ดูเลยนะครับ ก็คือ เราไปคุยกับ เอ็น พี ซี ครับ แล้วกดตัวนี้อ่าเป็นการพูดคุยกับ เอ็น พี ซี นะครับ ก็จะเป็นไปตามเนื้อเรื่อง ซึ่งสามารถ skip บทสนทนาได้
獣って琥珀のこと？
ซึ่งผมจะขออนุญาต skip เพราะว่าจะไม่แปลเนื้อเรื่องนะครับ เพราะว่าจะดูเรื่องของ gameplay เป็นหลักตามสไตล์ของเรานะครับ
戦場に。
โอเค วิธีการเล่นเกมนี้ก็เนี่ยครับ เลือก skill ก่อนนะครับ แล้วก็คลิกที่เป้าหมายเพื่อโจมตี เท่านี้เองสำหรับการโจมตีครับ skill โจมตีของฝั่งตรงข้ามดิจะอลังการไปไหนเนี่ย อ่าโอเคอ่ะใช้ skill นี้บ้างครับ skill นี้เป็น skill โล่ กลางโล่อ่า หมามาทำอะไรหมามาเป็นกำลังใจให้เราอย่างเดียวนะครับ ไม่ได้ทำอะไรให้ครับ <laughs> โอเคโจมตี โชว์ อ่ะเกาะแตกไปแล้วครับ ไม่เป็นไรเราชนะแล้วครับ โชว์เรียบร้อย อ่าเดี๋ยวเล่นไปอีกหน่อยก็มีเรื่องของการ auto เกิดขึ้นนะครับ เจริมอ่าได้รับของรางวัลกันมากมายนะครับมากมาย เนี่ยแหละสไตล์การต่อสู้ของเกมนี้นะครับสไตล์การต่อสู้ของเกมนี้จะราวๆนี้นั่นแหละครับโอเคอ่ะมีเนื้อเรื่องคุยกับน้องหมาก็คุยไปนะครับ skip ดาแล้วนะฮะ skip อยู่ตรงนี้นะครับ
大丈夫ですか、晴明様。
เออไม่รู้บอกไปอย่างนะครับอ่าแล้วก็ถ้าเกิดเป็นเนื้อเรื่องนะครับ จะเป็นการพากย์เสียงแบบ full voice นะครับ เราจะดูก็ได้ฟังก็ดีนะครับหรือจะเร่งความเร็วก็ได้
生命を殺させない。
ในกรณีที่ฟังไม่ออกอ่านไม่ออกนะครับ
柔術。
แต่ไม่ต้องกลัวนะ ใครที่ไปเรียนภาษาญี่ปุ่นมาทีหลังเกมนี้เนี่ย มันจะมีให้ดูย้อนหลังได้นะครับ โอเคอะเราไปคุย quest กันต่อนะครับ skip คุย skip คุย skip เข้าใจวิธีการเล่นยังครับ
一度だけ
คุย skip คุย skip คุย skip คุย
分かってもらえ。
skip คุย skip อยู่แค่นี้แหละครับ เออ จนกว่าจะผ่านเนื้อเรื่องนะครับ ผ่านเนื้อเรื่องดูยังไงผ่านเนื้อเรื่อง
晴明様、
มันจะดีดเรากลับมาที่เมืองนี่แหละครับ
先ほどの戦い、ここは陰陽師として
นี่ก็คือจะเป็นเมืองของเรา
式神を召喚してみましょう。
เออนั่นแหละก็จะเป็นการผ่านเนื้อเรื่องเรียบร้อยนะครับ
大丈夫です。
โอเค
神楽様の助けがあれば、
ระบบแรกที่เปิดเลยของเกมนี้อันนี้ครับผมเป็นการเปิดกาจะปองนะครับอ่านไม่ออกก็จำตำแหน่งไว้ด้วยกันละกันว่าเป็นโคมไฟอันนี้
力を失っている今の晴明様でもちゃんと召喚できますよ。
กดเลยนะครับ
覚えていますか？この世に生命式神召喚には
สำหรับกาจะปองเกมนี้นี่บอกเลยสุดติ่งกระดิ่งแมวมากเพราะไม่เหมือนเกมอื่นเลยนะครับ
か種類がありますが、
อ่ากาจะปองจะมีทั้งหมดสามแพ็กเกจด้วยกันนะครับอันนี้ก็คือแบบเป็น rare มันมี
基本の召喚法を試してみましょう。
rare สองอันนั่นแหละ อันนี้คือจะเปิดเหมือนกันเลยนะครับ อันนี้คือจะได้เป็นตั๋วได้จากกิจกรรมต่างๆของเกม ส่วนอันนี้คือจะใช้เงิน cash ผลเท่ากันก็คือเปิดได้ rank R ถึง เอส เอส อาร์ การเปิดกาจะปองสองใบแรกนะครับ
ベースに
ก็จะ
樹の文様を描いて
fix เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลครับได้เหมือนกันทุกคนนะฮะแล้วก็มันจะมียันขึ้นมานะครับ
式神を召喚してください。その時には
เมื่อกี้ตามตัวอย่างคือมันให้วาดรูปดาวใช่ไหม
救急の律令の祈祷もお忘れなく。
ในความเป็นจริง คุณจะวาดอะไรก็ได้ครับ <laughs> จริงๆ อันนี้คือเสน่ห์ของการเปิดกาจะปองวาดอะไรก็ได้ครับ
オンカバラシツルシンナカバラ。
แล้วก็มันก็จะสุ่มมาได้น้องหมาจิ้งจอกนะครับ น่ารักน่าชังฮะ ชิง fix นะครับ เพราะนั้นไม่ต้องกังวลนะครับ อ่า โอเค กดด้านซ้ายออกมานะครับ กดด้านขวาเพื่อเปิดอีกครั้ง แต่พอดีเราไม่มีตั๋วแล้วนะครับ
よかった。そうだ。
โอเค ไปเปิดแพ็กเกจนี้กันบ้างครับ
樹の文様は
ส่วนอันนี้เราก็จะได้
式神との契約の印ですから、
น้ององค์หญิงนะครับ องค์หญิงหิมะนะครับ
間違わないようにしっかり中
fix เช่นเดียวกันนะครับ เพราะนั้นไม่ต้องกังวลครับ ได้สองคนนี้ตลอดนะครับ ก็จะเก่งทั้งคู่
氷で閉ざして
เก่งทั้งคู่เลยนะครับ อย่างที่ผมบอกไม่ต้องรีก็ได้ครับ
歩道などあり
มันเก่งทั้งคู่นะครับแล้วก็อันสุดท้ายนี้สุ่มและก็จะเป็นแรกาจะปองนะครับ
すごい式神を召喚しちゃいましたね。
มีโอกาสเปิดได้ระดับ
さすがは生命様。
N ถึง R เท่านั้นนะครับ
すべての式神は
อันนี้ไม่ต้องทำสัญลักษณ์ครับกดปุ๊บจะได้เลย
星ろくにまで進化させることができます。
จบ แค่นี้ แค่นี้นะครับแค่นี้สำหรับ normal นะครับ
どんどん使って育ててあげてくださいね。
อ่า เห็นไหมอ่า นี่ก็คือระบบของการเปิดกาจะปองนั่นเองนะครับ อ่ะ มีเนื้อเรื่องมาต่อครับ เราก็เข้าสู่เนื้อเรื่องกัน ตะดึมตะดึม ตะดึมตะดึม ยังไงต่อครับ อ่า เนื้อเรื่องอ่ะ ก็คลิกชึบ
ここが。
skip อ่ะ มีการต่อสู้นะฮะ ขึ้นเป็นรูปดาบไฟกันอย่างนี้นะครับ ลุยเลยครับผม อ่า go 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 นะครับ เรื่องของการจัดทีมยังไม่มีนะครับ เดี๋ยวต้องเล่นไปสักพักเดี๋ยวมันจะจัดได้ อ่า ก่อนการต่อสู้ทุกครั้งครับ ลั่นกองรบกันเลยครับตะดึมตึมตึมพร้อมต่อสู้แล้ว อ่ะ วิธีการเล่นก็เหมือนเดิมนะครับ ก็อันนี้แล้วแต่เราจะทำอะไรนะครับ ผมกางโล่ก่อนเลยแล้วกัน โชว์ อ่า ดู turn คนที่จะโจมตีได้ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะสังเกตเห็นว่ามีระบบลูกไฟด้วยนะครับ ก็แต่ละคนก็แต่ละท่าจะมีลูกใช้ลูกไฟไม่เหมือนกันเห็นไหมครับ เออ นะ งั้นผมจะเก็บสะสมลูกไฟไว้ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะให้องค์หญิงครับ องค์หญิงเนี่ยมี skill นะครับ น้ำแข็งหมู่ และมีโอกาสติดแข็งด้วย
小説よ
มีแค่องค์หญิงคนนี้คนเดียวพอนะครับ ดูดีทุกอย่างนะครับ
ミニビは初。
นะโจมตีไป
琉球如律令。
คราวนี้ก็ตีเข้า life point รัวๆได้เลยครับ ไม่ใช่ life point บอส เห็นนะ ยิงธรรมดาก็ โอ้ยเกือบตาย เกือบตาย โอ้ย ผีไม้กวาดของเรา อ่ะ น้อง น้อง อ่า จิ้งจอกลองใช้ท่านี้ดูสิ โชโช โช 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 อ่ะ ดูดเลือดกลับมาด้วยนะครับ เห็นไหม เออ เก่งอยู่แล้วครับ สองคนนี้นะครับ ใช้ได้กันยาวๆครับ อ่ะ แล้วก็ได้ของมาเหมือนเดิมนะครับ ได้รูปหน้าแมวมาด้วย อ่ะ โอเค ยังไงต่อ อ่ะ คุยในเรื่องต่อนะครับ
それで神楽。
skip อ่ะ นี่ อันนี้คือเป็นอีกหนึ่งระบบที่น่าสนใจครับ คือการเปลี่ยนเป็นโหมด อ่า วิญญาณ เห็นไหมครับ เราเปลี่ยนมาในโหมดนี้ก็เราก็จะเห็นวิญญาณแล้วครับ เป็นไง อืม แต่ก็ไม่ได้สนใจอยู่ดี เพราะว่าเราลุย quest เป็นหลักนะครับ นะ
何かの。
โอเค กลับไปโหมดเดิมครับ เห็นไหมเออ
そのスズメとは。
โอเคครับ ก็ผมจะบอกว่าใครที่อ่านญี่ปุ่นออกอ่ะ พยายามดูในเรื่องด้วยนะครับ เพราะว่ามัน ใช้คำว่าอะไร ค่อนข้างดราม่าน่าติดตามนะครับนี่คือหนึ่งในเสน่ห์ที่ทำให้เกมนี้ยอดดาวน์โหลดถล่มทลายนะครับ
大切な思い出なんですね。
貴様が陰陽師。
โอเค ยังไงต่อจ๊ะ มาเลย
目覚めよ。
การต่อสู้ครั้งที่สองครับ ของเราลุมครับ อ่า หมุนกล้องได้อิสระนะครับ ค่อนข้างสวยนะฮะ ก็เดี๋ยวผมติด debuff ไปก่อนแล้วกันนะครับ เราจะได้โจมตีแรงขึ้น debuff โชว์ เฮ้ยสองร้อยเลยเหรอวะเดี๋ยวอ่ะองค์หญิงไปน้ำแข็ง
隙あらず強襲。
ตึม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 โหตายเกือบจะหมดงั้นเดี๋ยวให้อองค์หญิงใช้ skill อีกครั้งหนึ่งน่าจะปิดฉากได้ครับ เดี๋ยวตัวอื่นก็โจมตีบอสไปเลยนะครับ โอ้โหเกือบตายว่ะ แรงเหมือนกันนะเนี่ยน้องแมวจ๋า โอ้จะตายแล้วองค์หญิง ยืนหยัดครับยืนหยัด เดี๋ยวกางโล่ให้องค์หญิงก่อนองค์หญิงจะตายละ ตัวเราตายไม่เป็นไรองค์หญิงต้องรอด เฮ้ยทำไมกลางไม่ถึงวะอ๋อไม่เป็นไรกลางไม่ถึงไม่เป็นไรโอเค
行け。
จัดไปน้ำแข็ง
強鉄よ。
เสร็จแล้วโจมตีเข้าอ่าบอสได้เพียวๆ เฮ้ยเกือบตายโหรอด ตายซะ
呪符タイム。
เรียบร้อยครับผม โอ้อะไรเนี่ยหืมโอ้ มีการแจ้งเตือนจากเกมอื่นมาเฉย อ่าโอเคนะครับแล้วก็เสร็จไปอีกหนึ่งการต่อสู้นะครับโอเคมีเนื้อเรื่องอะไรต่อเอ่ย คลิกดูนะครับ
お主の敵。
どう
โอเค อืม
生命様。
โอเค
あ、
เซเลสมะ
そういえば、犬神さんはどうし、
ศพดินด้วยเมื่อกี้เห็นไหมมีศพดินด้วย
うん？
เฮ้ยมันก็โมโหครับไม่มีใครสนใจเลยเรื่องนี้นี้อันนี้นี่เป็นแมวเลยเนี่ยอ๋อแล้วก็มีอ่าเทน
陰陽師波は多
所詮は役立たずの獣どもか。
งูใช่ป่ะเออ แอบซุ่มดูอย่างห่างๆนะครับ
次の手を打たねばな。
โอเคจบเรียบร้อยแล้วสำหรับเนื้อเรื่อง เห็นป่ะอ่าแล้วมันก็จะถามต่อครับว่าอ่าจะโหลดเสียงภาคไหมสองร้อยกว่าเมกนะครับก็กดตกลงไปได้เลยแล้วก็รอนะครับอ่าก็เดี๋ยวรอกันสักครู่กันแล้วกันนะครับ โอเคนะครับเมื่อดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเขาก็จะให้มาหาน้องหมานะครับแล้วก็จะมี quest ซึ่งอันนี้จะเป็น quest ที่แนะนำระบบการเล่นของเกมนี้ซึ่งมีทั้งหมดสิบสามระบบด้วยกันอ่าไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูเลยกันละกันนะครับเอาทีละอันก่อนนะครับรับ quest ก่อนนะครับ พอรับเสร็จแล้วปุ๊บนะครับมันก็จะสอนครับซึ่งใครอ่านไม่ออกดูรูปได้เลยเออมันจะมีรูปบอกครับว่าต้องทำยังไงบ้างนะครับแต่ผม
生命様が持っている百鬼力を取り戻しつつある生命様にどうしている
อ่าอ่านออกแล้วก็ทำเป็นอยู่แล้วนะครับก็เดี๋ยวจะไปทำให้ดูนะครับเอาทีละ quest แล้วกันเนาะ
見てみましょう。
อ่าให้กดตัวนี้ครับแล้วก็จะเป็นเมนูแรกเลยเกี่ยวกับอ่าพวกภูตผีปีศาจของเรานะครับ คลิกเลยนะครับ
この百鬼
เสร็จแล้วอ่านี่เขาก็สอนด้วยนะครับให้คลิกด้านขวานะครับก็จะเปิดรายละเอียดของตัวละครขึ้นมานะซึ่งกดตัวนี้ครับก็จะเป็นการใส่
を見れば契約済みの式神の状況を確認できます。いくら探しても琥珀は入ってませんよ。
อ่าอุปกรณ์ก็แล้วกันขอเรียกว่าอุปกรณ์นะครับคลิกเข้าไปครับ
なんといっても特別な式神ですからね。
อ่าแล้วอันนี้คือจะมีเป็นวิดีโอสอนซึ่งผมไม่ดูได้ไหมอ่าได้นะไม่ไม่ดูได้นะ อ่าถ้าเกิดไม่เข้าใจกดวิดีโอสอนได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะขอเรียงตามประเภทกันละกันนะครับอ่านี่นี่นี่เป็นแมวกันละกันนะครับซึ่งไอของพวกนี้เนี่ยเวลาใส่อ่ะมันจะใส่อ่ากดตัวขวานะเวลาใส่ชิบเห็นไหมครับ ถ้าใส่สองอัน จะได้รับเซตโบนัสนะครับซึ่งแต่ละตัวจะไม่เหมือนกันนะครับ อืมโอเคใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกลับไป หน้าจอแรกเลย โอเค ผ่าน quest แล้วเห็นไหมเพราะนั้นก็เนี่ยแหละจะคอยสอนเราตลอดนะครับ ผ่าน quest แล้วก็รับด้วยนะครับ รับรางวัล ตะดึง เห็นไหมอ่า โอ้โห คราวนี้ได้มาครบเซตเลยนะครับ โอ้โห พูดมาอีกสี่ quest ไม่เป็นไรไปพร้อมกันนะครับ อีกอันนึง ระบบเดิมครับ แต่ให้ติดสี่อัน โอเคไป ก็เข้าไปที่เดิมครับ เลือกคนเดิมกันแล้วกันนะครับ โอ้ อันนี้ อ๋อ เราได้ตัวละครใหม่มานะครับ คือเมื่อกี้มันบอกว่าการได้มาของตัวละครเนี่ย เราสะสมเศษให้ครบก็ได้ ก็เรียกตัวละครมาใหม่ได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราใส่ อ่า แมวก่อนก็แล้วกัน อืม เรียงเอาอันไหนดีเดี๋ยวอันที่ยังไม่ได้ใส่แล้วกันอ่ะ อืม โอเคนะครับสี่อันนะครับ เดี๋ยวไหนก็ใส่แล้วใส่ให้ครบเลยแล้วกันอ่ะ โอเคนะครับ ก็เป็นเซตแมวเหมียวนะฮะ เซตแมวเหมียวนะครับ อ่ะ ก็อ่าแล้วอ่าเมื่อกี้มันมีอีกปุ่มหนึ่งใช่ไหมว่าเราคลิกนะครับอ่าอันไหนที่เราติดอยู่แล้วอ่ะจะเป็นการถอดปุ่มขวานะครับ ส่วนในปุ่มซ้ายคือการอัปเกรด อ่าซึ่งมันอัปเกรดได้เต็ม สิบห้า เลเวลนะครับ เวลาอัปเกรดก็มาอัพที่นี่นะครับ วิธีการอัปเกรดก็คือเราให้ใช้ไอเทมที่เราคิดว่าเราไม่ใช้แล้วอ่ะ เป็นวัตถุดิบ อ่า มันก็จะเพิ่มเลเวลไปเห็นไหมครับ อืม ถ้าเกิดเราโอเคเรายืนยันเรียบร้อยก็กดปุ่มขวานะครับ โอเค นี่คือระบบใส่อุปกรณ์ให้กับสาวสวยนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมใส่ให้น้อง จิ้งจอกเลยก็แล้วกันนะครับ อ่า น้องแมวมา มีสองอันพอดีนะครับ ก็ได้เซตเบื้องต้นนะครับ เรียบร้อย อ่าโอเค ผ่านแล้วนะฮะ แน่นอนนะครับ เรียบร้อย เกมนี้แจกของเยอะเห็นไหมโอ้มาอีกแล้ว คราวนี้เป็นอีกหนึ่งเซตนะครับ แจกของเยอะมากครับอ่ะโอเคมาดู dungeon นี้กันคืออะไรเอ่ย กดฟึบ โอเคนะครับ เป็นเรื่องของการไปลุยภารกิจนั่นเองนะครับ ซึ่งเกมนี้เนี่ยอ่าอย่างที่ผมได้เกริ่นไว้คือเนื้อเรื่องนะครับ เราจะคุยกับ เอ็น พี ซี ในเมืองใช่ไหมแล้วมันก็จะพาไปสถานที่ที่เกี่ยวข้อง อ่าแต่พอเราเล่นจบเนื้อเรื่องแล้วเนี่ย มันจะไปต่อไม่ได้ครับ เราต้องไปลุย dungeon ก่อน ซึ่งเข้าตรงนี้นะครับ ตามที่มันสอนเลย อ่าคลิกไปนะครับ อ่าแล้วก็นี่ครับ เห็นไหมแผนที่ก็จะเปิดออก ให้เราเคลียร์แผนที่ครับ แล้วเราจะทำเนื้อเรื่องได้ต่อ
一人の精霊様、
นะครับ จัดไป
早速救命猫が残した
อ่าคลิกเข้าไปนะครับ
探索ダンジョンから挑戦しましょう。
แล้วก็จะมีบอกด้วยนะครับเออเดี๋ยวมันมีความยากเกิดขึ้นด้วยที่เลเวลสิบเก้า
ここでは式神を育てるための進化素材を入手できますよ。
นะครับ ส่วนอันนี้ก็คือเป็นรูปของ monster ที่ drop ใช้คำว่า monster ไม่ได้พูดผีปีศาจที่ drop ที่นี่
お手伝いしますから、張り切っていきましょう。
นะครับถ้าเกิดว่าเราได้ตัวละครมาแล้วเนี่ย มันก็จะขึ้นรูปตรงนี้นะครับ ส่วนนี้คือของที่มีโอกาส drop ที่นี่ นะครับ ไปลุยกันเลยนะครับ ตั้งแต่ตอนนี้ไประบบ auto จะเปิดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นบางส่วนที่ไม่สำคัญผมจะเริ่มข้ามแล้วนะครับ
この林の一帯に強い陰の気が溜まっているようだ。
โอเคนะครับ สังเกตนะฮะ เราเข้ามาใน dungeon แล้วนะครับ มันก็จะมีพวก monster อยู่ ไม่ต้องสู้ก็ได้ ไปสู้กับบอสทีเดียวก็ได้ แต่ไม่แนะนำ <laughs> ไม่แนะนำนะครับให้สู้ กับ monster ให้ครบนะครับ แล้วก็การสู้แต่ละครั้งจะใช้ซูชิเป็น energy ของเกมนี้นั่นเอง เสียการต่อสู้ละหนึ่งอ่า การต่อสู้ละสามนะครับ อ่ะ ไปสู้กันเลยนะครับ อ่า โอเค เริ่มเลย go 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 go
共に戦ってくれ。
นะครับ อย่าลืมลั่นกองรบก่อนต่อสู้ทุกครั้ง ตอนนี้มีระบบ auto แล้วนะครับแหมพอดีรูปผมมันบัง ก็มีคูณสองนะครับ แล้วก็ตรงนี้คือ auto นะครับ เวลา auto เนี่ยมีให้เลือกด้วยนะครับ ว่าจะให้ใครใช้ skill บ้าง ซึ่งเราสามารถคลิกที่ monster ได้ตลอดเวลาว่าจะเปิดหรือจะปิดการใช้ skill วิธีการเปิดใช้ skill ก็คืออ่ารูปของตัวละครเนี่ยจะต้องมีรูปลุกไฟลุกขึ้นอยู่เอออันนี้หมายความว่า เอ้ย ผมเนี่ยเปิดให้อ่าราชินีน้ำแข็งกับตัวละครหลักผมใช้ skill นั่นเองนะครับอ่านี่ก็คือระบบบอทมาแล้วนะฮะเพราะนั้นก็ตั้งแต่นี้ไปก็คือเราก็มีหน้าที่พัฒนาตัวละครให้เก่งๆขึ้นไปนะครับและถ้าเกิดว่าสู้ไม่ไหวบอทไม่ไหวอาจจะต้องเลือกเองนะครับทีนี้จำได้ไหมเวลาก่อนต่อสู้เนี่ยจะมีลั่นกองรบ ถ้าเราไม่อยากให้มันลั่นกองรบก็ติ๊กตัวนี้ครับมันจะไม่ลั่นกองรบแล้วคือกดปุ๊บเข้าไปสู้เลย อ่าก็ข้อดีข้อเสียต่างกันเพราะว่าถ้าเกิดเราเริ่มมีตัวละครมากกว่าสามตัวเนี่ย เราเวลาเราจะเปลี่ยนตัวมันเปลี่ยนไม่ได้ไงคือสั่งให้ลั่นกองรบก่อนเลยก็จะเปลี่ยนไม่ได้นะครับ พอเข้าใจลักษณะการเล่น dungeon แล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปแรกผมก็เอาไว้ราวๆนี้แหละเออนะเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวผมก็จะอัดต่อเลยนะครับก็เล่นกันไปเรื่อยๆจนกว่าระบบจะเปิดครบนะฮะ อ่าโอเคการต่อสู้โอเคเรียบร้อยนะครับ ตึ้งๆแมวมาครับแมวมา อ่า มีอีกสองตัวนะฮะโอ้ตัวนี้ได้ อี เอ็กซ์ พี เยอะกว่าเดิมด้วยจัดไปครับ go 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 เดี๋ยวให้จบด่านนี้ก่อนก็แล้วกันเนาะ
私と共に戦ってくれ。
การต่อสู้นี่ค่อนข้างง่ายผมให้ใช้ skill ของอ่าแม่มดไม่ใช่แม่มด องค์หญิงน้ำแข็งคนเดียวเลยตีเป็นหมู่ตัวอื่นช่างมันนะครับ แต่เวลาเหลือตัวเดียวแล้วนะให้จิ้งจอกใช้ดีกว่า เออเพราะว่าจิ้งจอก skill จะแรงกว่าถ้าตีตัวเดียวนะครับเห็นป่ะอย่างแรง บอกเลยแรงมากแถมดูดเลือดอีกต่างหากนะครับ โอ้เลเวลขึ้นกันเป็นว่าเล่นเลยเว้ย จึงจึงเรียบร้อย จัดป้ายนะครับ อ่า โอ้ยมีอะไรอยู่ด้วยเนี่ยแต่รู้สึกจะทำอะไรกับมันไม่ได้นะ โอเคอ่ะสู้กับอีกตัวหนึ่งครับมีแค่สี่ตัวด่านนี้อ๋อเดี๋ยวมีบอสด้วย
どうしてよ。
จัดป้ายอ่ะเดี๋ยวองค์หญิงน้ำแข็งก่อนจะได้ใช้
救急
skill หมู่
中古心。
มา skill น้ำแข็ง โอ้โหตายเกือบหมดครับ จริงๆอ่ะถ้าเกิดเราเล่นเองอ่ะเราเล็งแต่ อ่าตัวหลังก็ได้ไงที่เป็นบอสประจำประจำ wave อ่ะเราคอยให้องค์หญิงน้ำแข็งใช้ skill หมู่เห็นป่ะเออถ้าเล่นอย่างเงี้ยมันก็จะจบง่าย โอเคนะครับ เอาละก็ตัวสุดท้ายแล้วนะครับบอสปรากฏขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าสู้เลยครับคราวนี้บอสเป็นไงเอ่ย
目覚めよ。時は来た。
โอเคก็อันนี้เดี๋ยวเล่นเองก็ได้มั้ง
鉄怪人。
อืม สั่งให้ตีอ่ะองค์หญิงน้ำแข็งไป
隙あらず強
ปุ้ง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 โอ้ยแข็งไปสองตัวเลยโชคดีครับ เพราะว่า skill พายุหิมะขององค์หญิงนี่มีโอกาสทำให้แข็งด้วยเนาะ เอ๊ะมันให้ทำอะไรอ่ะอ๋อไม่เป็นไรตีไป
タイム。
จัดมา ต้องมานั่งเปลี่ยนตลอดนะฮะ หมายถึงเปลี่ยน skill ของ อ้าวไม่ตายเหรอ อืมไม่เป็นไร ตีบอสไหม
琉球如律令。
skill ตายหมู่ซะ ปุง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 ไม่ตายครับ นะ auto ต่อได้เลยอะ เตรียมปิดฉากได้นะครับ
霊爆。
ตายซะ อ๋อไม่ตายเพราะว่าอ่าตัวละครหลักเราใช้ skill แม่ skill อีกอันหนึ่งที่ไม่ใช่โล่คืออ่าลดใช้คำว่าอะไรอะทำให้ศัตรูโดน damage แรงขึ้นนะครับ เป็น debuff อย่างหนึ่งนั่นเอง
力をこうして
โอเคนะครับ เมื่อเราฆ่าบอสเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะ warp ออกจาก
琉球如律令。
dungeon นะครับ ก็ มีของให้กดก็กดนะครับ บางทีก็ไม่มีนะ เออ บางทีถ้าไม่มีของให้กดก็จะออกเลยโอเคนะโชคดีได้ตัวละครครับ เอาล่ะ เมื่อเราเคลียร์ dungeon เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ถ้าไม่มี dungeon ต่อนะครับ เราจะกลับไปที่บ้านเห็นไหมมันจะขึ้นคำว่า new นะแล้วก็กลับมาที่บ้านครับ นะก็จะเห็นว่าระบบต่อไปเปิดแล้วนะฮะอ่ะคลิกเข้าไปนะครับ รับรางวัลกันนิดนึง ชิงนะครับ โอเค น้องแมว คลิปนี้ฉันต้องไว้เท่านี้ เดี๋ยวเราค่อยมาดูใหม่ในคลิปหน้านะว่าน้องแมวให้ไปทำอะไรนะครับ อ่า เห็นไหมอันนี้นะครับ เป็นอ่าใช้คำว่าอะไรอ่ะ เป็น quest ต่อไปนะครับ เป็น quest ต่อไปเปิดแล้วเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเราต้องทำสลับกันระหว่างสองอันนี้นะครับ ก็โอเคแหละสำหรับคลิปแรกนะครับ กับ Onmyoji นะ คงเอาไว้เท่านี้นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปติดตามได้เลยรัวๆนะครับ เดี๋ยวจะปล่อยแต่เกมนี้แหละช่วงนี้นะครับ ก็เอาไว้เป็นอ่าสอนแล้วก็ guideline คนที่อ่านไม่ออกกันแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ผมนาย Shorty Bluejova ขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วเจอกันครับ